สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ วันนี้มิ้นจะมาทำเมนู ผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ มาชมกันเลยค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปเลยนะคะ เปิดไฟแรงหน่อยนะคะ พอพริกกับกระเทียมหอมแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักบุ้งลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ ตามด้วยเต้าเจี้ยวหน่อยนึงนะคะ เปิดไฟแรงเลยนะคะ ตามด้วยของผงนัวค่ะ ตามด้วยน้ำตาลอีกหน่อยนึงค่ะ เป็นเมนูที่อร่อยนะคะ แล้วก็ทำง่ายด้วย ผัดผักบุ้งไฟแดง แป๊บเดียวเองค่ะ เราก็ได้ทานแล้ว แค่นี้เองค่ะ เป็นอันเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ เป็นเมนูที่ง่ายและก็ไวมาก เดี๋ยวเรามาใส่จานเลยนะคะ ใส่จานเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้ว ผัดผักบุ้งไฟแดง แสนอร่อยของเรา น่าทานมากๆค่ะ เป็นอาหารที่ทำได้ไวแล้วก็ง่ายมากค่ะ เพื่อนๆพี่ๆ ไปทำรับทานกันนะคะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่มารับชมคลิปค่ะ บ๊ายบายค่ะ